ไม่มาเลยเหรอ
ยังไม่มาครับ อันนี้ก็ทีมงานนะ <laughs> นี่ก็ทีมนะ มาสาม นี่ก็ทีมนะจ๊ะ ขาดตีหนึ่ง
มาเด้อบิ๊กขาดตีหนึ่ง
ไม่ที่เปิดไมค์อะ
อะไรนะ
Chip terminal is almost ready.
ที่ทะเลจากพี่ของแม่นะ
มาเด้อมาเด้อ
The safe zone is collapsing.
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เหินไปดูตาม้าตาเรือเจ้าโอ๊ต กลางพอดีเอา อยากเหินแต่เหินไม่ถูกต้อง ตกข้างเลยเอาใครอีกใครอีก
Friendly canine unit incoming.
เปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวนอกบ้านสิ
หน่อย
รถอยู่ไหน รถแม่ก็ลงจากรถแล้วนี่รถมันอยู่ตรงกลางก้อนหินก้อนหินอยู่กลางใต้ท้องรถพอดีเจ้าโอ๊ตมันเหิน
รถมารับหน่อย
ยังไม่เห็นรถ
ยังไม่เห็นรถ <laughs> รถแม่ติดหินเห็นไหม
Airdrop incoming.
ปล่อยกระแลนมากคือกัน
ได้แล้ว
The revived flight will arrive in 1 minute. Skill chip ready for upgrade.
รถติดหินครับ เบอร์สี่อยู่ริเวอร์ทาวน์เลย
Airdrop has been delivered.
เอาใครมาใครมา เปิดไมค์ออกขอพันธมิตรที่โกสทาวน์ <laughs> ถ้ามา8คนจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> 5คนยังระแวงเลย ไปเอาไปไหน ไปเอาแอร์
ครับ
อ๋อ กดพวกเดียววะ
โอ้ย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 ใจฉันเป็นเพราะเธอ
มีใครสอยเราไหมเนี่ย
Airdrop incoming.
เอ้ยมีคนโดดใหม่อ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
ตรงไอ้ดอกเลย
ไอ้ดอกไหนของมาร์ค
เนี่ยสีส้มเลย
เฮ้ยรถมารถมาระเบิดแปะระเบิดแปะระเบิดแปะ ล่าอย่างเดียวครับสองล่าสี่หรือเปล่า โอ้เบอร์หนึ่งก็ไรเออล่ามัน
ไปดิไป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  มีรถชน มันน่าจะเข้าไปในเมือง
The revived
เข้า
ไม่ใช่
arrived.
ใจฉันเป็นของเธอ
โอ้ย
แต่จะเป็นยังต่อไป
มันไปไซแล้ว
ตามผมมาตามผมมาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เข้าในเมืองมันเข้าในเมือง
เข้าแล้วติ
มันจะไปเก็บเพื่อนมันจะไปเก็บเพื่อน
<laughs> ลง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 
เอ้ยแล้วผมโดนยิงแล้วผมโดนยิงครับพี่
ไหนวะ
อุ้ย
โอ้ย มาร์คคานมาข้างล่างถ้าตายแล้วอ่ะ
Get the dog tag. Help them return to the battle.
แล้วก็ไปซอย
แล้วผมล่าสุดไงแล้วผมตาย
อ้าวดาวหนึ่ง กลับเลยกลับเลย
มันอยู่ตรงแถบของตอนนี้นะ
Get the dog tag.
วู้
เก็บเลย
วู้
Airdrop incoming.
โคตรฟุกเลยอ่ะ
Find the hacker nearby, quickly.
ก็เก็บได้ ด้วย
System hack.
หนีก่อนหนีก่อนใครเก็บแม่เก็บใช่ไหม
เปลี่ยนขับเลย
นาที2 นาที
จอดก่อนก็ได้
ล่าสุดแล้ว ตายไปเลย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เป็นภาพแล้วก็
มันแฮกเรา
System online.
เอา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  <laughs> อย่างนี้ เรื่องดีกว่าหัวด่วน ไปหาเบอร์สี่กันไปหาเบอร์สี่กัน เบอร์สี่ไม่ตึงครับ เบอร์สี่ชิวชิว
The revived flight will arrive in 1 minute.
เฮ้ยรอยเท้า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 มันยิงเรา วิ่งไปผู้เดียวเนี่ย เออข้างหลัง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 
Tank has been delivered.
บอทเปล่าวะ บอทยิงกัน
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
ไม่ทันสักตัว ไอ้เจ้าเหมียวมันเดินเข้ามาในบ้านแล้ว
The safe zone is collapsing. Your teammate is on the revive flight.
มาแล้ว
ตรงไหนนะครับ ไอ้ดอกไม่อะไร
ในวงเลยครับ หมดมันเหลี่ยวยากแต่มอไซค์ซื้อนี่
JK
เฮ้ยมีรอยเท้า บอทปะ
Airdrop incoming.
นี่แบบค่อยๆเลยพี่
โอ้โหทำไมมันเดือดจังตรงนั้น
The revived flight will arrive in 1 minute.
โดนวางระเบิดเฮ้ยใครวางเฮ้ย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  ใครวะใครวะเร่ง ใครวะ ขี่รถเหินอากาศเลย
SMG เล็กยิง นี่ไม่รถไม่รถรถ
โอ้ยมันกระโดดลงจัดการเลย
ตาย อะไรอะ
เฮ้ยรถข้างหลังมาจัดการรถข้างหลังก่อน มันไปแล้ว มันจะมาเก็บเพื่อนมันไหม
มันมีตัวหลังอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืมนี่ไงมันไปนู่นแล้ว
Airdrop incoming.
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนอยู่
มัน
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วใช่ใช่
ในป่าอยู่ในป่า ไป
ดาวดาวดาวป่าดาว
มันเป็นไอ้คันในเกม
Airdrop has been delivered.
อ่ะอยู่ในป่าเว้ยอยู่ในป่า
อยู่ในป่า
เอาไอ้เอมาเล่นดิ
เอาใครยิงใครยิงใครยิงมีอีกเหรอ
ก็อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มีอีกแล้วมีอีกแล้วมีอีก
กดแล้วกด skill ไปแล้วกด skill ไปแล้ว อยู่ในไหนอะ อยู่บนชั้นสองแน่เลย
ดาวดาวได้ทั้งสองดาวทั้งสองดาว
อุ้ยมาสร้างขี่รถหนีแท้
The revived flight will arrive in 1 minute.
ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันจอดอ่ะเล่นเปล่า
ไปไหมขึ้นไหมมา มามา ขึ้นขึ้น
ไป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  ไปไหนแล้ววะ ขึ้นซ้ายไปแล้ว
นี่ไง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  ว้า
ไป
แตกเลยครับน้อง
ใครบอกให้ลงอะครับ
Down to the last five teams.
เหลือ5 ทีมนะครับ
ซ้ายที
Chip terminal
นี่จากไหน เนี่ย
almost ready.
ข้างหน้ามีคนวิ่ง
ฮัลโหลจะได้ไงฮัลโหลจะไปไง
เอื้อ
โล
น็อกเลย ไหนนะศพมัน
The safe zone is collapsing.
เอา
Airdrop incoming.
ขับคอมมันเฉย
โอเคขอบคุณนะ
Airdrop has been delivered.
เงี้ยวเงี้ยว เฮ้ย ยังไม่ได้ปืนในโหลดเอาสักอันเด็ก
ไม่ดีกว่าเรานะ เจอมาบ้างนะ
เฮ้ย
โอ้อีกทีได้หรือเปล่า
มีใครยิง
ไปเลยไปเลยไปเลย
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ทางนี้ทางนี้
โอ้
เล่นเกมอยู่ พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า 117เหรอ มันเลยแต่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
Watch out. K9 unit incoming.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยเยอะดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยโดนฟรี
มันกอแตกมันกอแตก
แม่ลงมันแม่ลงมัน
หมามาหมามาหมาจงมา
Teammate has been killed.
ใส่วะ
ข้างหลัง
มันคานใส่พุ่มไม้ เอ้า เอ้าสองคน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สวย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 
โอ้ยถึกหมา
เอาตายเหรอ
หมา หนูว่าหมาฉัน เบอร์สี่มาโฉบหน่อยนะ
ไม่ทันแล้ว
หาอ๋อไม่ทันแล้วลงสุดท้ายแล้วโอเค เบอร์สี่สู้
ใจหรือเปล่า
ๆเดือดจัด
เอาเดี๋ยว เจอกัน
ไปเก็บของที่สุดได้เลย เบอร์สี่ เอา มาขอบ เฮ้ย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  yes โอเค เอา ใครล้มกันแน่